สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเริ่มต้นบทใหม่กันนั่นก็คือสถิติ2สถิติ2ตรงนี้นะนักเรียนเห็นเลข2ไหมแสดงว่ามันมีเลข1เลข1เนี่ยเราเรียนมาแล้วสถิติ1เราได้เรียนมาแล้วในชั้นม.1 สำหรับชั้นนี้ชั้นม.2 นะเราจะเรียนเรื่องสถิติ2นะครับเดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายเนื้อหาทีละหัวข้อทีละหัวข้อให้นักเรียนเนี่ยฟังนะครับหัวข้อแรกเลยนะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเราจะพูดถึงแผนภาพจุด แผนภาพจุดแผนภาพจุดอธิบายง่ายๆนะคืออะไรก็คือการเอาจุด มาเขียนเหนือเส้นจำนวนตรงตัวไหมแผนภาพจุดมันก็ต้องมีจุดใช่ไหมเอามาจุดที่ไหนเอามาจุดบนเส้นจำนวน ข้อดีของมันก็คือสามารถเห็นภาพรวมของข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนักเรียนลองมาดูตัวอย่างนักเรียนจะเข้าใจเลยตรงนี้นะเวลาเป็นนาทีที่นักเรียนใช้ในการทานอาหารกลางวันจำนวน12คนมีอะไรบ้างนี่คือเวลานะ22นาที20 21 21 18 18 20 28 22 23 22แล้วก็20นี่คือเวลาทั้งหมดของคน12คนนักเรียนตรงนี้มันเป็นยังไงมันดูยากใช่ปะดูยากเรามีวิธีที่จะดูได้ง่ายมากกว่านี้ไหมมีนักคณิตศาสตร์เขาก็คิดค้นวิธีเอาสิ่งที่มันดูยากๆเนี่ยมาแปรรูปนะมาแปรรูปเหมือนปลากระป๋องเนี่ยมาแปรรูปให้มันดูง่ายมากยิ่งขึ้น ง่ายยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนลองดูซิว่ามันมีคะแนนอะไรบ้างใช่ไหมเนี่ย20 22 20 21ตัวที่น้อยที่สุดมันคือ18ใช่ไหมตัวที่มากที่สุดมันคืออะไรมันคือ28ถ้าเราได้ตัวน้อยตัวมากแล้วเนี่ยให้นักเรียนเขียนเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งแล้วก็เริ่มจากตัวที่น้อยที่สุดก็คือ18ไล่ไปเรื่อยๆไปจบอยู่ที่อะไรตัวที่มากสุดก็คือ28ฉะนั้นเนี่ยเราก็เขียนนี่เลย18แล้วก็19 20 21 22 23 24 25 26 27สุดท้ายมาจบที่28ทำยังไงต่อครับครูให้นักเรียนจุดเลยจุดทำยังไงนักเรียนลองดูนะลองดูตามครูเดี๋ยวครูจะจุดให้นักเรียนดูเลยนักเรียนครูขอจุดเป็นสีแดงแล้วกันนะ ตัวแรกคืออะไรตัวแรกคือ22นะ ปุ๊บขีดข้ามมันทิ้งไป22นะจุดที่22อันนี้ครูจุดมาให้ละไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจุดซ้ำยึดตัวสีแดงเป็นหลักนะครับถัดมาคือ20จุดเลย20 21จุดไปเลย21 21นี่ตามนี้18 18อยู่ไหน18อยู่นี่ มี18ซ้ำอีกตัวหนึ่ง18แล้วก็20 20 28 28 22 22 23 23ตรงนี้ 22 นี่ สุดท้ายคือ 20 นี่ได้เป็นแบบนี้ ได้เหมือนจุดสีแดงๆเหมือนที่ครูจุดให้นักเรียนดูนะนักเรียนก็เขียนกำกับไว้นิดนึงว่ามันคืออะไร มันคือเวลาในการทานอาหารกลางวันเป็นนาที นักเรียนสังเกตป่ะ จากข้อมูลที่เป็นตัวเลขแบบนี้ที่มันดูอะไร ดูยาก มาเป็นอะไรนักเรียน แผนภาพจุดตรงนี้ดูง่ายขึ้นไหม ดูง่ายขึ้นเลย ดูง่ายขึ้นยังไง ถ้าเกิดครูถามว่านะ ถ้าใช้เวลากินข้าว 22 นาทีเนี่ย คนที่ใช้เวลากินข้าว 22 นาทีเนี่ยมีจำนวนกี่คน นักเรียนตอบได้ทันทีเลยว่าอะไร 1 2 3 มี 3 คน เห็นไหม ดูง่ายใช่ไหม ครูถามใหม่ คนที่ใช้เวลากินข้าวนานที่สุดเนี่ยมีกี่คน ก็จะมีอยู่คนเดียวคืออะไร คือ 28 ตรงนี้ ถามใหม่ ใช้เวลากินข้าวน้อยที่สุดมีกี่คน ตอบเลยว่ามี 2 คนก็คือ 18 นาที นี่ก็คืออะไรนะครับ นี่ก็คือแผนภาพจุดนะครับ นักเรียนครับ จากแผนภาพจุดเราจะพบว่า นี่นักเรียนดูตามครูนะ นักเรียนส่วนมากใช้เวลาเท่าไหร่ตอบเลยใช้เวลา 20-23 นาที นี่ นักเรียนดูกลุ่มตรงนี้เห็นไหมมันจับกลุ่มรวมกันตรงนี้ นี่ 20 ถึงอะไร ถึง 23 นาที นี่คือกลุ่มของนักเรียนส่วนมากที่ใช้เวลาในการรับประทานอาหารนะครับ เวลามากที่สุดเท่าไหร่ 28 ใช่ปะเวลาน้อยที่สุดคืออะไร 18 ใช่ไหม ถามต่อนักเรียนที่ใช้เวลาต่ำกว่า 21 นาที มีกี่คน ต่ำกว่า 21 นาที คำถามแรกนะคำว่าต่ำกว่า 21 นาทีเนี่ย เอา 21 มา ไม่เอา 21 นะ ไม่เอา 21 นะ เอาตัวที่ต่ำกว่า 21 นี่ก็คือเอาตัวนี้กับตัวนี้ เขาถามว่ามีกี่คน นี่คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 ตอบเลยว่ามี 5 อะไร 5 คนนะครับ 5 คน นักเรียนครับ นักเรียนครับ มีสิ่งที่นักเรียนเนี่ยจะต้องระมัดระวังก็คือในการเขียนเส้นจำนวนเนี่ย นักเรียนจะต้องเขียนระยะห่างให้มันเท่ากันนะครับ เขียนระยะห่างที่มาให้มันเท่ากันนะครับ ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย มันจะทำให้เกิดความสับสนได้ ดังข้างล่าง นักเรียนลองดูระยะห่างนะ อันนี้ 18 ใช่ไหมมันควรจะต้องเป็น 19 อันนี้มันกระโดดมา 20 20 แล้วก็เป็น 21 อันนี้โอเค 22 23 อันนี้โอเค ตัวถัดมาควรจะเป็น 24 ใช่ไหมนี่เล่นกระโดดมาเลย เล่นกระโดดมา 28 ฉะนั้นเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง ห้ามเขียนเส้นจำนวนที่มีระยะห่างไม่เท่ากัน อย่ากระโดดไป อย่ากระโดดมา ถึงแม้ว่าช่วงนี้มันไม่มีข้อมูลอยู่นะ นักเรียนก็อย่ากระโดดข้าม อย่ากระโดดข้ามเด็ดขาด ฉะนั้น มีจำนวนเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้เวลาเท่าไหร่ นักเรียนต้องรันตามตัวเลขเลย อย่ากระโดดข้าม เช่น 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 เขียนให้ครบ อย่าข้ามนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัวอย่างนะ น้ำหนักของนักเรียนจำนวน 24 คน มีน้ำหนักดังต่อไปนี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันข้อแรก นักเรียนในห้องส่วนใหญ่มีน้ำหนักกี่กิโลกรัม ส่วนใหญ่นักเรียนครับคำว่าส่วนใหญ่ก็คือมีจำนวนคนเนี่ยเยอะมากที่สุด นักเรียนดูสิว่า จุดไหนที่มันต่อตัวกันสูงมากที่สุดครูเห็นละจุดตรงนี้นี่ เยอะไหม เยอะเยอะเยอะ มีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6มีตั้ง6คนนะครับเยอะกว่าช่วงน้ำหนักอื่นๆนะครับคำถามคือ หนักกี่กิโลกรัม ก็ลองลงมาดูอ้าวเกิดปัญหาแล้วนักเรียน มันไม่ได้บอกว่ามันมีกี่กิโลกรัมอ่ะคำถามคือเราหาได้ไหมน่าจะหาได้นะนักเรียนลองดูนะตรงนี้30อันนี้35ลองดูนะ30แล้วก็31 32 33 34 35แสดงว่ามันบวกเพิ่มขึ้นทีละ1มันบวกเพิ่มขึ้นทีละ1ตรงนี้คืออะไรอ่ะมาดู30แล้วก็31 32ตรงนี้จะต้องเป็นอะไร32กิโลกรัมจะต้องเป็น32กิโลกรัมนะทุกคนเราก็ตอบเลยว่านักเรียนในห้องส่วนใหญ่มีน้ำหนัก32กิโลกรัมนี่ง่ายมากๆเลยนะทุกคน โอเคเรียบร้อยนะ ถัดมาเรามาดูข้อที่2ข้อที่2เนี่ยนักเรียนที่มีน้ำหนักน้อยกว่าหรือเท่ากับ32กิโลกรัมคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนักเรียนครับเขาต้องการนักเรียนที่มีน้ำหนักน้อยกว่าหรือเท่ากับ32กิโลกรัม คำถามเอา32กิโลกรัมมาเอาด้วยเอาด้วยเพราะว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ32กิโลกรัมเดี๋ยวเรามาหาก่อนว่ามีกี่คน32กิโลกรัมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะเขาต้องการน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือนี่ ที่ครูวงกลมเอาไว้มันจะเป็นในส่วนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับนักเรียนนับซิว่ามีคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มีอยู่15คนครูเขียนเลยนะน้อยกว่าหรือเท่ากับ32กิโลกรัมเนี่ยมีอยู่15คน แต่นี่ยังไม่ใช่คำตอบเขาถามว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมดเราต้องทำเป็นร้อยละนักเรียนทั้งหมดมีกี่คนมี24คนการทำเป็นร้อยละก็ไม่ยากนะครับให้นักเรียนเขียนคนที่มีน้ำหนักน้อยกว่า32กิโลกรัมเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ32กิโลกรัมลงไป15ใช่ไหม ส่วนด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดก็คือ24คนถ้าต้องการทำให้เป็นร้อยละให้นักเรียนเอาไปคูณอะไรคูณ100โอเคนะนักเรียนอันนี้นักเรียนที่ต้องการส่วนด้วยนักเรียนทั้งหมดและทำเป็นร้อยละเอาไปคูณกับ100เราจะได้เป็นร้อยละ 62.5 กิโลกรัมนะครับร้อยละ 62.5 กิโลกรัมนะ ครูเขียนให้ครบนิดนึง กิโลกรัม นี่แบบนี้เลยทุกคน มาดูข้อที่ 3 นักเรียนที่มีน้ำหนักมากสุดและน้อยสุดมีน้ำหนักเท่าใดมากสุดเอานี่ง่ายเลยมากสุดเท่าไหร่มากสุด 40 กิโลกรัม 40 กิโลกรัมนะน้อยสุดเท่าไหร่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม25 กิโลกรัมนะทุกคนโอเคง่ายไหมง่ายนะแผนภาพจุดนี่ง่ายนะครับ